สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูอ้อม เรื่องที่เราจะเรียนก็คือการคูณทศนิยมกับทศนิยม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน พิจารณาการหาผลคูณของ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง ก็หมายถึง ศูนย์จุดสี่ กลุ่ม ของ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษสี่ส่วนสิบ เศษสี่ส่วนสิบ ก็หมายถึง สี่ส่วน ใน สิบ ส่วน ของ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสองตำแหน่งได้ว่า ศูนย์จุดสองศูนย์ สองจุดสองศูนย์ เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย ดังนั้นครูจะมีภาพมาให้ดูก็คือเป็นตารางที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยช่อง ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็คือต้องระบายสีทั้งหมด ยี่สิบ ส่วนจาก หนึ่งร้อย ส่วน จากรูปก็จะมีส่วนที่ระบายสีทั้งหมด ยี่สิบ ช่องจาก หนึ่งร้อย ช่อง สี่ ส่วนใน สิบ ส่วนเราก็จะต้องแบ่ง ยี่สิบ ช่องนี้ให้เป็น สิบ ส่วนเท่าๆกัน ได้ว่า สอง ช่องเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน จากนั้นให้เลือกมา สี่ ส่วนจาก สิบ ส่วน ก็จะได้ดังรูป สี่ ส่วนใน สิบ ส่วนของ ศูนย์จุดสอง ก็คือตรงนี้ จากรูปก็พบว่า ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ช่อง ได้เศษแปดส่วนหนึ่งร้อย หรือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นั่นเอง ดังนั้น ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เราสามารถหาผลคูณของ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง ได้โดยการเขียน ศูนย์จุดสี่ และ ศูนย์จุดสอง ในรูปเศษส่วนก่อน แล้วหาผลคูณได้ดังนี้ ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษ สี่ส่วนสิบ ศูนย์จุดสอง เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเหมือนกัน สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษสองส่วนสิบ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนก็ให้นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน จะได้เศษสี่คูณสองส่วนเป็นสิบคูณสิบ สี่คูณสองก็ได้แปด สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย เศษแปดส่วนหนึ่งร้อย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสองตำแหน่งได้ โดยจะการนับจากข้างหลังไปสองตัว หนึ่ง สอง ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด นั่นเอง ให้นักเรียนสังเกตจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกันกับผลคูณที่ได้ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร จำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกัน ศูนย์จุดสี่ มีหนึ่งตำแหน่ง ศูนย์จุดสอง มีหนึ่งตำแหน่ง เมื่อคูณแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวอย่างถัดมาพิจารณาการหาผลคูณของ สามจุดห้า คูณ ศูนย์จุดหกเจ็ด ในการหาผลคูณของ สามจุดห้า คูณ ศูนย์จุดหกเจ็ด อาจเขียน สามจุดห้า และ ศูนย์จุดหกเจ็ด ในรูปของเศษส่วนแล้วหาผลคูณได้ดังนี้ สามจุดห้า เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้โดยจะมีตัวส่วนเป็นสิบ เขียนได้ว่า สามสิบห้า ส่วนสิบ ศูนย์จุดหกเจ็ด เป็นทศนิยมสองตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า หกสิบเจ็ด ส่วนหนึ่งร้อย การคูณเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนได้เท่ากับ สามสิบห้า คูณ หกสิบเจ็ด ส่วน สิบ คูณ หนึ่งร้อย หกสิบเจ็ด คูณ สามสิบห้า ห้า คูณ เจ็ด ได้ สามสิบห้า ใส่ ห้า ทด สาม ห้า คูณ หก ได้ สามสิบ บวกอีก สาม เป็น สามสิบสาม จากนั้นให้นำสามไปคูณ สาม อยู่ในหลักสิบ หลักหน่วยเราจะต้องใส่ศูนย์ก่อน สาม คูณ เจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด สอง สาม คูณ หก ได้ สิบแปด บวก สอง เป็น ยี่สิบ จากนั้นให้นำผลคูณมาบวกกัน ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า สาม บวก หนึ่ง ได้ สี่ สาม บวก ศูนย์ ได้ สาม ได้ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า สิบคูณหนึ่งร้อยได้เท่ากับ หนึ่งพัน เมื่อมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม สาม ตำแหน่งได้ โดยการนับจากข้างหลังไป สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม ก็จะเขียนในรูปทศนิยมได้ว่า สองจุดสามสี่ห้า ดังนั้น สามจุดห้า คูณ ศูนย์จุดหกเจ็ด ได้เท่ากับ สองจุดสามสี่ห้า ให้นักเรียนลองสังเกตจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกับผลคูณที่ได้ สามจุดห้า นี้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ศูนย์จุดหกเจ็ด เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้คือ สองจุดสามสี่ห้า เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง จะสังเกตเห็นว่าผลคูณที่ได้จะเป็นจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกันบวกกัน หนึ่ง ตำแหน่งบวก สอง ตำแหน่ง คำตอบก็จะเป็น สาม ตำแหน่งนั่นเอง จากการสังเกตพบว่าการคูณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้จะเป็น สอง ตำแหน่ง การคูณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับทศนิยม สอง ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้จะเป็น สาม ตำแหน่ง การคูณทศนิยมกับทศนิยม เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน จากนั้นหาผลคูณ เสร็จแล้วก็เขียนผลคูณกลับมาในรูปของทศนิยมอีกครั้งหนึ่ง การคูณทศนิยมกับทศนิยม ผลคูณที่ได้จะมีจำนวนตำแหน่งเท่ากับผลรวมของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกัน ถ้า หนึ่ง ตำแหน่งคูณกับ หนึ่ง ตำแหน่งก็จะได้ สอง ตำแหน่งก็คือนำ หนึ่ง กับ หนึ่ง มาบวกกันได้ สอง การคูณของทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับทศนิยม สอง ตำแหน่งจะได้ผลคูณเป็น สาม ตำแหน่งก็คือนำ หนึ่ง มาบวกกับ สอง จะได้ สาม ตำแหน่งนั่นเอง แสดงวิธีหาผลคูณข้อ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า คูณ สี่จุดเก้า ศูนย์จุดห้า เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น สิบ จะได้เศษ ห้า ส่วน สิบ สี่จุดเก้า เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า สี่สิบเก้า ส่วน สิบ จากนั้นหาผลคูณ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน สี่สิบเก้า คูณ ห้า ห้า คูณ เก้า ได้ สี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สี่ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ บวกอีก สี่ เป็น ยี่สิบสี่ ได้ สองร้อยสี่สิบห้า สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อย เมื่อเราได้ผลคูณมาแล้ว เราก็จะต้องเขียนกลับให้ไปอยู่ในรูปของทศนิยมอีกครั้งหนึ่ง มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสองตำแหน่งได้โดยการนับจากข้างหลังไปสองตัว หนึ่ง สอง จะได้ สองจุดสี่ห้า ตอบ สองจุดสี่ห้า ข้อสอง ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณ ศูนย์จุดสอง วิธีทำ จะต้องเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ศูนย์จุดหนึ่งหก เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า สิบหก ส่วนหนึ่งร้อย ศูนย์จุดสอง เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษสองส่วนสิบ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน สิบหกคูณสอง ได้ สามสิบสอง หนึ่งร้อยคูณสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพัน เมื่อเราได้ผลคูณแล้วก็จะต้องเขียนให้กลับไปอยู่ในรูปของทศนิยม มีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ก็คือทศนิยมสามตำแหน่ง ดังนั้นเราจะนับจากข้างหลังไปสามตัว หนึ่ง สอง สาม สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์สามสอง ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง ตัวอย่างถัดมาให้พิจารณาการหาผลคูณของ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดสาม วิธีทำเราจะต้องเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ศูนย์จุดสาม เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษสามส่วนสิบ ศูนย์จุดเก้า เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษเก้าส่วนสิบ จากนั้นให้หาผลคูณโดยการนำตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน สามคูณเก้า ได้ยี่สิบเจ็ด สิบคูณสิบ ได้หนึ่งร้อย เมื่อได้ผลคูณแล้วเราก็ต้องเขียนให้กลับไปอยู่ในรูปทศนิยม มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนับจากข้างหลังไปสองตัว หนึ่ง สอง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดสองเจ็ด ดังนั้น ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองเจ็ด วิธีทำ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดสาม ก็จะต้องเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนก่อน ศูนย์จุดเก้า เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษเก้าส่วนสิบ ศูนย์จุดสาม เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษสามส่วนสิบ เก้าคูณสาม ได้ยี่สิบเจ็ด สิบคูณสิบ ได้หนึ่งร้อย เมื่อได้ผลคูณแล้วก็จะต้องเขียนผลคูณนี้ให้กลับไปในรูปทศนิยมอีกครั้งหนึ่ง มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนับจากข้างหลังไปสองตัว หนึ่ง สอง จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดสองเจ็ด ดังนั้น ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดสองเจ็ด เราจะพบว่า ศูนย์จุดสาม คูณกับ ศูนย์จุดเก้า และ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดสาม เนี่ย มีคำตอบที่เท่ากัน พิจารณาการหาผลคูณของ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณกับ สี่จุดเจ็ด วิธีทำ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณกับ สี่จุดเจ็ด ก็จะต้องเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เป็นทศนิยมสองตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อย สี่จุดเจ็ด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษสี่สิบเจ็ดส่วนสิบ จากนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน สี่สิบเจ็ดคูณสิบสอง นำสองไปคูณก่อน สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง สองคูณสี่ได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า จากนั้นให้นำหนึ่งไปคูณ หนึ่งอยู่ในหลักสิบ หลักหน่วยเราจะต้องใส่ศูนย์ก่อน หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด หนึ่งคูณสี่ได้สี่ จากนั้นให้นำผลคูณที่ได้มาบวกกัน สี่บวกศูนย์ได้สี่ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ได้เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบสี่ สิบคูณหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งพัน เมื่อได้ผลคูณมาแล้วเราก็จะต้องเขียนผลคูณให้กลับไปอยู่ในรูปของทศนิยม มีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ก็คือทศนิยมสามตำแหน่งให้นับจากข้างหลังไปสามตัว หนึ่ง สอง สาม เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดห้าหกสี่ ดังนั้น ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณ สี่จุดเจ็ด ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกสี่ ต่อมาพิจารณา สี่จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง วิธีทำเหมือนกันเลยก็คือเราจะต้องเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วน สี่จุดเจ็ด เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า สี่สิบเจ็ด ส่วนสิบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อย จากนั้นให้หาผลคูณก็คือนำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน สี่สิบเจ็ด คูณสิบสอง เราหามาแล้วก็คือ ห้าร้อยหกสิบสี่ สิบ คูณ หนึ่งร้อย ก็ได้ หนึ่งพัน เหมือนกัน เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม มีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ก็คือทศนิยมสามตำแหน่งให้นับจากข้างหลังไปสามตัว หนึ่ง สอง สาม เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดห้าหกสี่ ดังนั้น สี่จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกสี่ เราจะพบว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณ สี่จุดเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เลย เมื่อมีการสลับที่กันแล้วผลคูณยังคงเท่ากัน จะเรียกได้ว่ามีสมบัติการสลับที่ ดังนั้นการคูณทศนิยมกับทศนิยมมีสมบัติการสลับที่ ตัวอย่างถัดมาให้แสดงวิธีหาผลคูณข้อหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหก เราก็จะต้องเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ศูนย์จุดเจ็ด เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษเจ็ดส่วนสิบ ศูนย์จุดหก เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษหกส่วนสิบ จากนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน เจ็ดคูณหกได้สี่สิบสอง สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย เมื่อตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสองตำแหน่งได้ ก็คือ ศูนย์จุดสี่สอง ตอบ ศูนย์จุดสี่สอง ข้อสอง หนึ่งจุดสี่ คูณ ศูนย์จุดเก้า ก็จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน หนึ่งจุดสี่ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า สิบสี่ ส่วนสิบ ศูนย์จุดเก้า เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เศษเก้าส่วนสิบ จากนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน สิบสี่ คูณ เก้า เก้า คูณ สี่ ได้ สามสิบหก ใส่หกทดสาม เก้า คูณ หนึ่ง ได้เก้า บวกอีกสามเป็น สิบสอง จะได้เศษหนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัวส่วนก็คือ สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อย เมื่อมีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสองตำแหน่งได้ คือ หนึ่งจุดสองหก ตอบ หนึ่งจุดสองหก ข้อสาม ห้าจุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เราก็จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ห้าจุดหนึ่ง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า ห้าสิบเอ็ด ส่วนสิบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่าเศษสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย จากนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน ห้าสิบเอ็ด คูณ สิบสี่ เราจะต้องนำสี่ไปคูณก่อน สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ จากนั้นให้นำหนึ่งไปคูณ หนึ่งอยู่ในหลักสิบ เราจะต้องใส่ศูนย์ในหลักหน่วยก่อน ต่อมาก็คูณ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณห้าได้ห้า จากนั้นให้นำผลคูณมาบวกกัน สี่บวกศูนย์ได้สี่ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง สองบวกห้าได้เจ็ด ได้เจ็ดร้อยสิบสี่ ตัวส่วนก็คือ สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งพัน เมื่อมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน แล้ว เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม สาม ตำแหน่งได้ โดยนับจากข้างหลังไป สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่ ตอบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่ จะสังเกตเห็นว่า หนึ่ง ตำแหน่งคูณ หนึ่ง ตำแหน่งได้ สอง ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่งคูณ หนึ่ง ตำแหน่งได้ สอง ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่งคูณ สอง ตำแหน่งได้ สาม ตำแหน่ง ก็คือให้นำตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกันเนี่ยบวกกันก็จะได้ตำแหน่งของผลคูณ ข้อ สี่ ศูนย์จุดสาม คูณ สิบจุดแปด ศูนย์จุดสาม เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษสามส่วนสิบ สิบจุดแปด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งมีตัวส่วนเป็นสิบ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า หนึ่งร้อยแปดส่วนสิบ จากนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน สาม คูณ หนึ่งร้อยแปด สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง สาม คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ บวกอีก สอง เป็น สอง สาม คูณ หนึ่ง ได้ สาม ได้ สามร้อยยี่สิบสี่ ตัวส่วนก็คือ สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อย เมื่อตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย แล้วเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสองตำแหน่งได้ คือ สามจุดสองสี่ ตอบ สามจุดสองสี่ ข้อ ห้า ศูนย์จุดหกห้า คูณ ศูนย์จุดสอง ก็จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ศูนย์จุดหกห้า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหกสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ศูนย์จุดสอง เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น สิบ เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนสิบ จากนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน หกสิบห้า คูณ สอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อย คูณ สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพัน เมื่อมีตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน แล้ว เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมสามตำแหน่งได้ โดยการนับจากข้างหลังไป สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งสามศูนย์ ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสามศูนย์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ข้อ หก เจ็ดจุดศูนย์สอง คูณ สิบสองจุดแปด เจ็ดจุดศูนย์สอง เป็นทศนิยมสองตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า เจ็ดร้อยสอง ส่วน หนึ่งร้อย สิบสองจุดแปด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วน สิบ จากนั้นให้นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน เจ็ดร้อยสอง คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้นำแปดไปคูณก่อน แปดคูณสองได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง แปดคูณเจ็ดได้ห้าสิบหก จากนั้นนำสองไปคูณ สองอยู่ในหลักสิบ หลักหน่วยเราจะต้องใส่ศูนย์ก่อน จากนั้นนำสองไปคูณ สองคูณสองได้สี่ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ เหลือหนึ่ง หนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยเราจะต้องใส่ศูนย์ก่อน หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด จากนั้นให้นำผลคูณที่ได้มาบวกกัน หกบวกศูนย์บวกศูนย์ได้หก หนึ่งบวกสี่บวกศูนย์ได้ห้า หกบวกศูนย์บวกสองได้แปด ห้าบวกสี่ได้เก้า หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด ได้แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก ตัวส่วนก็คือหนึ่งร้อยคูณสิบได้เท่ากับหนึ่งพัน เมื่อเราได้ผลลัพธ์แล้วก็จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนับจากข้างหลังมาสามตัว หนึ่ง สอง สาม เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ว่า แปดสิบเก้าจุดแปดห้าหก ตอบ แปดสิบเก้าจุดแปดห้าหก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอยู่ในลิงก์ใต้คลิป